จานเบรกเดิมของโรงงานกับจานเบรกเดิมของ Runstop แตกต่างกันอย่างไร เลือกแบบไหนดี วันนี้มีคำตอบครับ คำถามง่ายๆ แต่ลูกค้าชอบถามมากตัวจานเบรกเดิมที่เขาชอบมาเปรียบเทียบระหว่างตัวโรงงานอะไหล่ทดแทนกับตัว Runstop ซึ่งมันมีข้อแตกต่างหรือการเลือกหยิบเลือกใช้เนี่ยยังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาอธิบายเลยนะครับแยกเลย เริ่มต้นที่ตัวโรงงานก่อน
Okay.
ซึ่งจานขนาดเดิมเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วว่าเวลาเราซื้อรถมานะครับเราก็จะมีตัวจานเบรกให้อยู่แล้ว ซึ่งเขาก็จะมีมาตรฐาน โอ อี เอ็ม ของเขาอยู่แล้ว ความปลอดภัยเขาก็มีอยู่แล้ว หลังจากที่หลายๆคนที่อาจจะแบบใช้งานไปแล้วในระยะยาวนะครับแล้วจานเบรกหมดก็ไม่มีปัญหาก็คืออันนี้มันสามารถเบรกได้ปกติอยู่ละทีนี้เขาอยู่ในช่วงระยะเวลาที่เขาอยากจะเปลี่ยนจากตัวจานขนาดเดิม
Okay.
แล้วอยากจะมองจานใหม่ที่เอามาทดแทน อาจจะเป็นจานหน้าเรียบเนี่ยแหละปกติเลย แต่ทีเนี้ยเขาก็จะมี option ละว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนที่ศูนย์ที่เป็นตัว โอ อี เอ็ม ดีไหม หรือเราจะเลือกจานแบบเดิมที่เป็นของ Runstop ดีไหม ซึ่งอันนี้มันอยู่ที่ลูกค้าเลือก แต่ถ้าในมุมมองผมนะครับ ถ้าลูกค้าจะเลือกของตัว Runstop เนี่ย ผมต้องบอกว่าจานเดิมของเราเนี่ยมันก็คือเป็นอะไหล่ทดแทนที่เหมือนกับ โอ อี เอ็ม เรามีเครื่องหมาย ไอ เอส โอ อยู่นะครับ ที่เราสามารถการันตีได้ว่าเฮ้ยสินค้าที่เราทำอยู่ผลิตอยู่ณปัจจุบันสามารถส่งออกต่างประเทศได้เนี่ยคือเป็นมาตรฐานที่การันตีเรื่องของความปลอดภัย สามารถใช้ได้จริง และสามารถใส่แทน โอ อี เอ็ม เดิมได้เลย และสิ่งที่แตกต่างเลยนะครับเรื่องของราคา คือเรามีโรงงานอยู่ผลิตที่ไทยอยู่แล้วนะครับ เราก็จะมีเรื่องของราคาที่อาจจะถูกกว่าของ โอ อี เอ็ม ด้วยซ้ำแต่สิ่งที่คุณได้เพิ่มเติมขึ้นมาคือเรื่องของตัวจานเบรกเนื้อไฮคาร์บอนนั่นเองนะครับแต่ทีนี้คนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็คือคล้ายๆกับตัวขนาดเดิมที่มันเป็นตัวจานหน้าเรียบ เราก็ยังมี option นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาที่สมมติว่าราคาชิ้นเนี้ยอยู่ที่ สองพัน บาท คุณเลือกขนาดเดิมของ โอ อี เอ็ม ไปราคา สองพัน บาทเหมือนกัน แต่ สองพัน บาทในที่นี้คุณสามารถซื้อเป็นจาน racing ของตัว Runstop ได้เลยก็ได้ เพราะว่าอย่าลืมว่าจานสล็อตหรือเราเรียกกันว่าจานแบบเจาะรูสล็อตครับขนาดเดิมเนี่ยราคาเนี่ยมันจะเท่ากับตัวขนาดเดิมของตัวจาน โอ อี เอ็ม ที่มันอาจจะ
Okay.
diff กันนิดนึงนะครับแต่สิ่งที่คุณคุณจะได้เพิ่มเติมก็คือเรื่องของรูระบาย และสำคัญเลย พอคุณใส่ล้อไปแล้ว มันก็จะดูสวยดู racing ขึ้น และผลการใช้งานก็ไม่ใช่ว่ามันทำให้ดูแย่นะ มันทำให้ดีขึ้นด้วย เรื่องของระบายความร้อนได้ดี ปัดกวาดหน้าผ้าเบรกให้มันเรียบขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวจานสล็อตของ Runstop ซึ่งผมก็เลยบอกว่าจานเบรกเดิม โอ อี เอ็ม หรือจานเบรกเดิมของ Runstop เนี่ยอันไหนดีกว่า ผมมองว่าดีทั้งคู่ครับ แต่อยู่ที่ว่าลูกค้าเลือกใช้แบบไหน แต่ถ้าลูกค้าอยากได้แบบ option ที่เพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบายความร้อนเนี่ย ผมก็ยังดันไปตัวจานขนาดเดิมแต่เป็นแบบเจาะรูซ้อนร่อง อันนี้ก็อยู่ที่ลูกค้าเลือก ผมไม่บอกว่าอันไหนด้อยกว่า อันไหนดีกว่า อยู่ที่ลูกค้าเลือกเลย ว่าลูกค้าอยากได้แบบไหน ทีนี้ผมจะอธิบายเรื่องของน้ำเหล็กไฮคาร์บอนนิดนึงนะครับว่าเราโฆษณาเลยนะว่าจานเบรกทุกใบที่เราใส่ตัว Runstop อยู่เป็นจานไฮคาร์บอนไฮคาร์บอนคืออะไร ไฮคาร์บอนนะครับก็คือสสารที่สามารถทนความร้อนได้สูง คือมันสามารถสะสมความร้อนได้เยอะ และสามารถระบายความร้อนได้เร็วกว่าเนื้อเหล็กทั่วไป อันนี้คือสำคัญเลยสำหรับจานเบรกทุกใบที่เป็นไฮคาร์บอนของ
Okay.
Runstop สำหรับวันนี้นะครับใครที่ดูอยู่นะครับก็ได้คำตอบแล้วเรื่องของความแตกต่างของตัวจานเบรกเดิมนะครับซึ่งใครที่กำลังเลือกอยู่ว่าเฮ้ยกำลังลังเลว่าเราอยากได้จานเบรกเดิมเนี่ยยี่ห้อไหนดีแบบไหนดีนะครับวันนี้เราก็บอกละคุณสามารถเลือก โอ อี เอ็ม ก็ได้ หรือเลือกจานเบรกยี่ห้ออื่นก็ได้ แต่สิ่งที่ Runstop มีนะครับผมอยากชูโรงเลยก็คือตัวเรื่องของไฮคาร์บอนที่คุณอาจจะได้ประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับก็ผมฝากไว้ด้วยแล้วกันครับใครที่กำลังมองตัวจานอยู่นะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาได้สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ